อยู่กับแมนแตรลมในช่วงเย็นๆนะครับป๋าก็มาประมาณบ่ายสองเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นพอดีครับสี่ชั่วโมงนะ วันนี้เป็นวันที่ติดเร็วสุดครับ ช่างสามคนรวมกันนะฮะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้เป็นถังหกลิตรนะครับ แบบใหม่ล่าสุดของแมนแตรลมครับนะ ติดรถป๋ารถคันแรกนะครับ ก็วันนี้เซอร์ไพรส์นะครับ ด้วยการ อ่าด้วยรถป้ายแดงนะครับนะอ่า HILUX HILUX Champ ตัวใหม่ป้ายแดงนะครับนะ ป๋าบอกมาจากห้วยขวางนะครับนะ ไม่ได้ตาม จี พี เอส ด้วย <laughs> แล้วก็มาเจอกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อกี้ถังหกลิตรปั๊มร้อยสามสิบเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ได้เป็นแตรนะครับ แตรด่วนเสริมโซลินอยด์ครับ ก็เช่นเคยครับคอนเซปต์ของร้านเรานะครับ ความแข็งแรงนะครับนะต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ต้องมาเป็นที่สองนะครับ ดูการเก็บสายไฟนะครับของเรานะ อ่านะครับ การเก็บสายไฟพี่ๆเห็นไหม อันนี้คือรถป้ายแดงนะครับ ออกจากศูนย์วันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สายไฟของรถนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ กลมกลืนกับร้านแมนแตรลมแน่นอนนะครับ ช่างศูนย์นะ แนะนำเซลล์ได้เลยนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการขายนะครับนะ อยากจะให้รถติดแตรนะครับ ให้ลูกค้า บางทีถามลูกค้าลูกค้าก็อยากจะติดเหมือนกันนะครับนะสำหรับนี้นะครับทำฐานให้อย่างดีครับนะแตรด่วนเสริมโซลินอยนะครับ ของป๋าเนาะป๋าบอกว่าไม่ต้องเอาแรงมาก มันไม่ได้จริงๆครับ มันแรง <laughs> นะครับ อันนี้นะครับ แต่ผ่านไปเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังนะครับโหรถป๋าโล่งมากจริงๆครับนะ นี่ฮะ ยังไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะครับนะ เมื่อกี้ดูถังหกลิตรแบบใหม่นะครับ อันนี้ยางอะไหล่เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วนะครับนะ อ่า ถังหกลิตรแบบใหม่นะครับ ดูนะอืม ถังหกลิตรนะครับ แล้วก็ปั๊มหนึ่งร้อยสามสิบ พี เอส ไอ ครับ กองอาจจะได้ท่านี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับนะ แข็งแรง พูดจริงๆนะครับ พี่ๆมาจับได้นะครับนะ อยากพิสูจน์ก็มาจับได้ แข็งแรง ข้อต่อให้อย่างดีทั้งหมด พี่ๆเห็นไหม อ่า ตัวตัดลมมัดให้หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเดนน้ำครับนะ เอออ่า เปิด เปิดน้ำออกได้นะครับ น้ำออกฟู่เลย นะครับ ข้อต่อให้อย่างดีข้างหลังนี่ไป ดูการยึดนะครับนะ ดูการยึดของเรา นะครับนะ เราทำเกลียวนะครับ ใส่น็อตให้นะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวกระลุนกลับครับ ตัวนี้ชุดนี้ไม่มีกรองดักน้ำนะครับป๋าบอกว่าขอแบบเริ่มต้นเริ่มต้นก็พอนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ขอให้เสียงแตรของป๋าดังก็พอครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนะคอนเซปต์ของเราก็ยังมีนะครับ ตัวนี้ตัวแถมครับผมก็นะครับเกจวัดเห็นไหม ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ ครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ copper สามารถเอาลมจากถังนี่นะครับ ไปเป่ากรองเติมลมได้สบายสบาย นะ ก็สายลมให้อย่างดีครับ เดินผ่านความร้อนท่อไอเสียผมไม่กลัวหรอกนะครับนะ ได้หมดอ่ะนะครับได้หมด <laughs> เอออ่านะครับ ดูงานครับ งานเก็บสายไฟให้เรียบร้อยแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว นะฮะใช้งานง่ายครับนะ ตรงนี้เปิดใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ตัดลม ตัวนี้ safety valve ครับนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ปล่อยไว้เฉยๆนะครับ มันมีหน้าที่ก็ต่อเมื่อตัวนี้มันเสียนะครับ safety valve เนาะ อ่า เนี่ยฮะ ให้ดูภาพรวมครับ แล้วก็แตรอยู่ข้างหน้าเห็นไหม นี่ฮะ แตรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวทีนี้นะครับนะ ใครที่อยากจะมาติดตั้งแบบนี้กับแมนแตรลมนะครับ อันนี้รถป้ายแดงเนาะ เข้ามาหาแมนแตรลมพิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมครับ อ่าโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง หก สอง ห้า หนึ่ง ครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามากดแตรกันนะครับนะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมากดแตรพี่ๆดูสวยมาก ผมผมละเห็นออกมาใหม่ โอ้ยต้องมาร้านแมนแตรลมสักคันเหรอวะนะครับ มาจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงแตรกัน แตรธรรมดานะครับ โอเค อ่าสำหรับสวิตช์นะครับ อันนี้คือเสียงเสียงปั๊มทำงานอยู่เนาะ อันนี้ปิดก็ปิดปั๊มเนาะ อันนี้เปิดก็เปิดปั๊มนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นแตรด่วนนะ อันนี้เป็นแตรธรรมดา กดให้ดูกัน อ่า แตรธรรมดาครับ ส่วนฝั่งนี้ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ เป็นแตรด่วนเนาะ เห็นไหมเห็นไหม อ่า นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ รถป๋า โอ้โห ออกมาจากศูนย์วันแรกอะนะครับนะ เออ เข้ามาหาร้านแมนแตรลมเลยนะครับ ก็ขอบคุณป๋ามากๆด้วยนะครับ เอาลองเปิดลมฟังเสียงปั๊มก่อนนะครับ ลมฟังเสียงปั๊ม อ่า เสียงปั๊มก็จะดังประมาณนี้นะ นะครับ ไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับ เป็นปั๊มร้อยสามสิบนะครับ อ่า เดือนนี้ออกเป็นครั้งแรกนะครับนะ ปั๊มร้อยสามสิบดังประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็ดูเขาปั๊มนะครับ ปั๊มเข้าถังหกลิตรเนาะ พี่ๆดู ดูเกจวัดนะ อ่า เพราะว่าเราจัดสเปคปั๊มกับสเปคถังเนี่ยนะครับ ก็คือ ก็คือแบบว่าให้ให้มันแบบ balance มากที่สุด แล้วก็ใช้ความเร็วมากที่สุดนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับ กว่าจะตัดนะครับนะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พี่ๆคอยดู เดี๋ยวก็ตัดละนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเพิ่งเปิดเมื่อกี้เองนะครับนะ ประมาณไม่เกินนาทีหรอกนะครับนะ ปั๊มทุกตัวของร้านแมนแตรลมไม่ต้องกลัวครับนะ เร็วแน่นอน สะใจแน่นอนครับผม ชุดนี้นะเห็นไหมตัดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณป๋านะครับ มาจากห้วยขวาง นะครับนะ ก็ออกรถวันแรกนะครับ ก็ไว้ใจร้านแมนแตรลมนะครับ ให้ดูแลเลย นะครับ ใครที่อยากมาหาแมนแตรลมพิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมครับ อ่า พิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมนะครับ แล้วก็ จะจอดรถหน้าร้านเลยนะครับนะ ร้านผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ร้านผมจะเป็นนี่ครับหลังคาสีดำนะครับมีโลโก้แมนแตรลมตรงห้อยตรงนี้ นะถ้ารถผมก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับนะรถผมก็จะจอดอย่างนี้พี่ๆก็เข้ามาข้างหน้ารถผมเลย เข้ามาห้อยนี้ได้เลยนะครับขอบคุณป๋ามากๆครับ วันนี้ขอบคุณช่างที่ร้านด้วยนะครับนะขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับฝากติดตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ